คนด้วย
ทุกค นมาพบกับช่อง
วันพบกับช่อง มีกินดีกว่ามีใช้กับช่อง
ไออุ่นพุดดิ้งแฟมิลี่นะคะ วันนี้เรา มี คนที่ชื่อช่องมาเล่นเกม เป็นแมงมุมไทคูนด้วยนะคะ
ก็วันนี้เราจะมาจอยกับน้องไออุ่นพุดดิ้งแฟมิลี่นะครับ ซึ่ง <laughs> ผมไม่รู้จะพูด ซึ่ง การเล่นเกมครั้งที่สองของเรา การ cast เกมครั้งที่สองของเรา คลิปนี้เป็นคลิปที่สองที่เรา cast เกมด้วยกันนะครับ
อาจจะมี
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ
อาจจะมีเสียงพี่เราด้วยนะคะว่าถ่ายใกล้ๆกันค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มเข้ากันเลยนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราพี่จอย
ไป โอเค โอเค ได้ได้ได้
นี่ค่ะ เข้ามาหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลย ตามที่เรา
ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะจอยน้องเราก่อนนะครับ อ่า นี่ไง
ตามตามที่เราเคยเล่นให้ให้ดูในครั้งก่อนนะคะ อันนี้ อี พี สองแล้วนะคะแต่จะมี อี พี เรื่อยๆเนาะ
เออ อันนี้ของน้องผมนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นของผม ซึ่ง
นี่เราได้แมงมุมสีชมพู
หน้าเข้าเกมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
น่ารักอ่ะอุ้ยดูของเขาสิทุกคนมันเป็นแบบมันเป็นแบบโซนน้ำอ่ะ แต่ของเราได้แค่นี้นะคะ ก็เอาแค่นี้ไปก่อนเนาะตามที่เราได้ แล้วก็จะสร้างเว็บไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ อี พี หนึ่งเราก็เคยลงไปแล้วนะคะ
ซึ่ง
ใครยังไม่ดูก็ไปดูด้วยนะคะ
อันนี้จะเป็นคลิปแรกของเรานะครับ ที่เล่นกับน้องคนนี้นะครับ ซึ่ง คลิปแรกของเราก็จะเป็นคลิปแบบนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าจะมีใครชอบหรือเปล่า ซึ่ง ผมทำคลิปไปหลายคลิปแล้ว แต่ไม่มีคนชอบ เลย ผมขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมเคยพูดคำหยาบแต่ คลิปนี้ผมจะมาปรับปรุงตัวนะครับ ซึ่ง
นี่เลยนะคะ
เอ่อ
เราก็จะเก็บแมลงไปเรื่อยๆเลย แล้วก็จะสร้างไว้ไปเรื่อยๆด้วย ตามที่เราเคยเล่นใน อี พี หนึ่งนะคะ อันนี้ อี พี สองแล้ว แล้วก็จะมาสร้างให้เรื่อยๆนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้ลงบ่อยนะคะ เพราะว่า แต่พรุ่งนี้อาจจะลงนานๆหน่อยนะคะ เพราะต้องไปโรงเรียนค่ะ ถ้าเลิกเรียนมาก็จะสร้างให้เลยนะคะ ปื๊บูได้ตังมา
โอ้โอ้ทุกคน
ร้อย อุ้ยพี่เราติดอยู่ใต้ถุน ใต้ถุนใยแมงมุม
ที่ผมเยายแมงมุมคืออะไร
อ๋อใต้ถุนหญ้า
โอ๊ย กระโดดนี้นะ ก็นั่นเลย
นี่ค่ะเราก็จะสร้างไปเรื่อยๆเก็บไปด้วย เก็บไปด้วย เก็บไปด้วยสร้างไปด้วย เก็บไปด้วยสร้างไปด้วยนะคะ ก็ตามนั้นเลยค่ะ เราจะต้องให้ไปถึงประตูให้ได้เออแล้วเราจะได้ไปแมตช์ใหม่นะคะ อุ้ยตังค์เหลือเจ็ดบาทเองเพื่อจะมาสังเกต
ตังเราก็เหลือแปดบาทเหมือนกัน
อ่ะอุ้ยอยู่ดีๆตังค์เราเพิ่มมาสามสิบสองบาท สงสัยน่าจะเป็นลูกๆของเราแน่ๆเลย
เอ่อคุณ ไอ้ผมพุดดิ้งแฟมิลี่ครับคุณมีลูกๆกี่คนครับ
ลูกๆเหรอหนึ่งสอง สาม สี่ โอ้โหมันเยอะเกินไปแล้วนับไม่ได้หนึ่งสองสามสี่ห้า
ถ้านำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเรามีโอกาส
โอเค
ผิดพลาด
น่าจะมีห้าคน ถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อ
เราจะใช้ตังค์ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เปลืองตังค์ก็ช่างมันเถอะค่ะ
โอ้โหได้
ที่ยังลูกอยู่ ฟักแสงเนี่ย
มันต้องใช้ใยแมงมุม
เยอะๆ
เราไม่มีเลย
พี่ก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆ เราอาจจะไม่ค่อยได้พูดนะคะเพราะว่าคุยกับพี่
ก็คลิปนี้จะเป็นการ คุยกันของพี่และน้องอย่างพวกเราสองคนกันนะครับก็ สองช่องนี้อาจจะมีการทำคลิปด้วยกันบ่อยๆนะครับซึ่ง
แต่บางทีก็เล่นคนเดียวนะคะ
เพราะว่าเราไม่มีเวลา เราและน้องก็ไม่มีเวลา
ตังเหลือศูนย์บาทเองไปแล้วไปขายก่อนได้มาแรงแค่หนึ่งตัว
อ๋อ
มันจะได้ขัดจังหวะของลูกๆแล้วนะคะ
อู้แมงมุมแดงตกลง
ไหน หนูว่ามันน่าจะเป็นแมลงเต่า
เฮ้ย
เราที่แหะแหะนะคะไล่หมานะคะ
เหล็กครับเลย
อุ้ยไข่ในตำนาน เดี๋ยวเราต้องเก็บตังค์ให้เยอะๆเลยนะคะ ถึงเราจะได้มา
เทคนิคทุกคนครับวันนี้เราจะมาสอนเทคนิค การ หาตังค์เยอะๆนะครับก็คือ เราไม่ต้องไป เราไม่ต้องไปขายครับก็คือเราเก็บไปเรื่อยๆ แล้วก็จะยิ่งมีหนอนมาเพิ่มใช่ไหมครับ
และ ตามที่พี่เรา
เราก็จะเก็บไป
เราจะพูดต่อต่อพี่เรานะคะก็คือถ้าเก็บไปเยอะแล้วเราก็จะมีตังค์เยอะ และถ้าลูกๆเราจะไปเก็บก็ให้เขาเก็บไปเลยอย่าไปขัดเขานะคะบางทีเขาอาจจะ ขู่ใส่เราก็ได้นะคะทุกคน
ลูกไม่กล้าขู่แม่หรอก
<laughs>
ใช่ไหม
ขู่อย่างนี้ดิ อย่าแย่งหนู
<laughs> อู้จู่ๆเงินก็งอกมาเพิ่ม
ใช่ ตังค์พี่เหลืออันสิบสองบาทพี่จะซื้อลูกๆที่เพิ่มเหรอ
ได้แมงมุมน้ำตาลนะครับ
พี่อยากได้แมงมุมตัวไหนด้วย
แมงมุมตัวสีเดียวกันกับพี่อุ่น
หนูอยากได้สีชมพูด้วยเหรอ พี่
เย่
อ่ะเอา
สีอะไรก็ช่างพี่ต้องการหมด
โอเค แต่หนูอยากได้แมงมุมในตำนาน
เจอเราก็ทิ้งให้ลูกๆเราทำงานไปนะครับ
แล้วเราก็ต้องทำงานด้วยนะคะไม่ใช่เราจะนอนกินกินนอนนะคะ
อู้เราทำไมมีแมลงเยอะจัง
ไม่รู้สิ เราเก็บมาได้แค่สี่ตัวเอง
เก็บเอา
อู้ตังเรามีห้าร้อยนะคะเราก็จะไปซื้อไข่ระดับในตำนานซื้อแกะอุ้ยตังเหลือแค่ศูนย์บาท
เก็บเอา
อุ้ยตื่นเต้นจะได้ตัวอะไร แมงมุมสายลุง ไม่เคยได้มาก่อนเลยทุกคนน่ะ เรามีลูกใหม่นะคะลูกสีแปลกด้วย เดี๋ยวเราขอไปเปิดพัดลมก่อนนะคะ
ร้อนนะสิ เอ่อเราไม่ทราบได้นะครับว่า ถ้าเราส่งน้ำไอ้อุ่น ฝนน้ำแข็ง
ไหน
ฝนน้ำแข็ง
เฮ้ย สวัสดีค่ะพี่เก้า
ไอเดินบนน้ำได้
ใครๆก็โดนดำ
อันนี้เป็นเสียงจากคลิปภาคของเราเอ้า ไอ้อุ่น
ฮะ อะไรอะไรเหรอ
เราเราไม่ต้องไอ้นั่นก็ได้นี่
ที่ห้ามอัดเกินสิบห้า
มันจะลงไม่ได้ใช่ไหม
เราจะอัดแค่แป๊บๆนะคะเพราะเราไม่อยากให้มันเกินสิบห้านาทีถ้าเกินสิบห้านาทีก็
ก็ลงไม่ได้
จะลงคลิปไม่ได้
เราจะไปเยี่ยมน้องเราไหม
มาได้นะ
เออ
แต่ขโมยแมลงกันไม่ได้
ขโมยมาอะไรกันไม่ได้
พี่มีอันเว็บหนึ่งอ่ะสามบาทอ่ะ
เดี๋ยวนะน้องผมอยู่ไหน
มันจะเป็นตาแดงอ่ะ
ผมอยู่คนเดียว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเช็คก่อนนะคะ อ่ะพี่ก็จอยอยู่ไม่ใช่เหรอ อ่ะถ้างั้นหนูไปหาพี่ละ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาพี่เรานะคะ นี่ไงน้อง เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยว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 มันไม่มีใครเลยอ่ะนอกจากหนู แล้วก็คนอื่นๆ
อ๋อแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดเข้าเซิร์ฟวีกันนะครับหนึ่งสอง เราก็มาอยู่ที่เซิร์ฟวีกันแล้วนะครับซึ่ง
ไม่ได้เริ่มใหม่นะคะแค่
เซิร์ฟวี ของพวกเรานะครับไป
แค่ เราก็จะเข้าร่วมของพี่เฮานะคะ
เข้าเซิร์ฟวีพวกเรากัน
อาจจะมีเสียงผู้ใหญ่คุยกันนะคะ
ก็ไม่มีอะไร
นี่ค่ะเราก็จะอยู่ในเซิร์ฟวีของเรา
เอ้ยอุ่นสวัสดี
มันจะมีแค่เราสองคนจริง ไม่
สวัสดี
ไม่มีใครเลยก็นอกจากพวกเรา เราก็จะไปทำภารกิจของตัวเอง โอ้โหแมลงได้แค่หนึ่งตัวแต่เท่ากับสามตัว
โอ้ตอนนี้เงินเราสี่ร้อยเลยนะครับ
นี่สี่ร้อยจริง หนูสามร้อยสี่สิบ ก็คือไม่มีใครนอกจากพวกเราเลยค่ะ คือพวกเราสร้างเซิร์ฟกันอยู่
เซิร์ฟวีฟรีนะครับเซิร์ฟส่วนใหญ่ของเราก็จะเป็นเซิร์ฟวี
แต่บางทีถ้า
นะครับ ถ้าเซิร์ฟวีไม่ได้เราก็เล่นเซิร์ฟสาธารณะ
ใช่ค่ะ
ก็อย่าด่าพวกเราเลยนะครับเพราะว่าการใช้เซิร์ฟวีมันจะง่าย ง่ายกว่าการเข้าเซิร์ฟสาธารณะเพราะว่าเซิร์ฟสาธารณะมันอาจจะมีคนไม่พึงประสงค์มา ทำอะไรมาด่ามาดุมาทำอะไรเราก็ได้
ใช่ ตามที่พี่เราพูดเลยนะ แล้วได้แมงมุมสีน้ำตาล
ตอนนี้นะครับเงินเรามีห้าร้อยแล้ว
อ่ะใช่ไหมคะ เป็นอะไรเล่นเกม Roblox
ไอ้อุ่น โอ้อีกแป๊บเดียวก็จะถึงประตูถัดไปแล้วนะครับ บ้านแรกของเราก็จะถึงประตูถัดไปแล้ว
ถ้าเหลือก็ไม่เป็นไรนะคะ
ไอ้อุ่นเราลงได้อีกสิบสี่นาทีอีกสี่นาที
เราจะฟังให้ไปถึงประตูเลยนะคะ โอ้โหตังก็ไม่พอ
อีมี โก โรดิจาริดา I can be you ดี
ทุกคนคะ บางทีอาจจะมีเสียงรวมกันสองคนนะคะ เพราะว่าเราอัดด้วยกัน
ใช่
แล้วก็อยู่ใกล้ๆกัน ก็เลยจะได้ยินเสียงหน่อย
อุ้ยอุ้ยช่วยด้วยตกน้ำ เราได้เหยื่อมาสี่แล้วนะครับ
เหรอ
มัน
ไม่ได้ไม่ใช่สิบห้าเนี่ย อะไร ไม่รู้อะหายไปไหนแล้วเหรอ ขยะหาย ไม่รู้ ไปกันเลยไปกันเลยไปเปิดประตูถัดไปเล ถ้าถึงประตูถัดไปนะคะ แล้วก็จะจบคลิปนะคะ และ อี พี สามจะมาต่อวันอื่นนะคะ
ซึ่งของผมลงคลิปสามคลิปในหนึ่งวันแล้วนะครับตอนนี้
ต้องใช้ตังค์สามร้อยบาท เดี๋ยวเราจะไปเก็บตังค์กันเลยนะคะทุกคน ใช้ตรงนี้ก่อนก็ได้อุ้ย
ไออุ่นใช้เงินหนึ่งอีกหนึ่งร้อยบาทไม่ใช่หรอของไออุ่น
แมลง ไม่แต่ในนั้นมันมีสามร้อยหนูก็เหลือแค่หนึ่งร้อยบาทไง
อู้ต้องใช้เงินหนึ่งร้อยบาทถ้างั้น
อุ้ย ไม่น่าไปเดินชนเลย
เดินชน
และอย่าบอกนะว่าเราจะต้องหาลูกๆใหม่ด้วยนะ เพราะเราก็ไม่ได้เล่นแบบนี้มานานแล้วสิด้วย
อย่าด่าน้องเราเลย เราลงคลิปได้อีกสามนาทีกว่าๆนะครับหรือไม่ก็อีกสองนาที
แล้วก็สิบสามเลยนะ
สิบสามแล้ว
เอออุ้ยสามร้อยพอดี เราไปเติมกันเลย วู้ลุย ไม่ถึง
อย่า รอให้เด็กๆไปทำเงินให้เรา เฮ้ย รอก่อน
อาจจะมีเสียงผีเราในนะคะทุกคน
รอพี่ด้วยพี่จะไปเข้าประตู
เย้ เข้าปุ๊บ เราจะเข้าป่าหญ้านะคะ อ้าว ไม่ใช่ เข้าใหม่ ป่าตะวันตก นี่หุยเรามาแล้วนะคะใช้ตังค์สิบบาทปึ๊บ ก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากช่องไออุ่นพุดดิ้งแฟมิลี่ แล้วก็ช่อง
เออมีกินดีกว่ามีใช้แต่ตอนนี้เราติดอยู่กลางทะเล
โอเค
ก็จบคลิปไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย